สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนในช่อง SpySpoil อีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะมาเห่อของที่ฝนได้มาจากใน Lazada X กับทาง Estee Lauder อันนี้เลยนะคะ เป็นโปร Pre-sale ที่ฝนเพิ่งมีโอกาสได้ลองสั่งมาจริงๆแล้วอ่ะเขาน่าจะมีการสั่งแบบนี้มากันหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ว่าฝนอ่ะ ไม่เคยสั่งของจากใน Lazada เลยนะคะ สั่งไม่ค่อยเป็น เพราะปกติไปสิงอยู่ที่ Shopee นะคะ แต่สิ่งของอย่างแรกที่ฝนสั่งจากใน Lazada ก็จะเป็น อ่า cleansing balm ที่ฝนเคยรีวิวไว้แล้วนะคะ ของ Banila Co ใครอยากดูลงไปดูในคลิปล่างๆได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึง Estee Lauder ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง ให้ตามที่เขา พี อาร์ ประชาสัมพันธ์เราไว้ไหม มาดูกันนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นกล่องจาก Estee Lauder นะคะ ต้องบอกกันว่าของส่งไวมาก ฝน จ่าย Pre-sale มัดจำก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ นะคะ แล้วก็ในคืนนั้นน่ะ หกทุ่ม ฝนก็จ่ายส่วนที่เหลือนะคะ ชำระส่วนที่เหลือตามเงื่อนไขที่เขาบอกก็คือ หกทุ่มถึงตีสอง ฝนตั้งนาฬิกาปลุก หกทุ่มเนี่ยทุกคน ฝนรีบจ่ายเลยเพราะว่ากลัวไม่ได้ของแถมที่เขาให้มา เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะคะว่าของแถมที่เขาให้เรามามันมีอะไรบ้างนะคะ ว่ามันเป็นไปตามที่เขาพูดไว้ไหม ตัวแรกเลยนะคะ ก็ตัวแม่เลยนะ เป็น Estee Lauder Advanced Night Repair ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ส่วนของที่เขา พี อาร์ ไว้มีอะไรบ้างนะคะ ที่เขา พี อาร์ ไว้ก็จะมีลูกๆ สาม ตัวนะคะ สิบ ขวดละ สิบห้า มิลลิลิตร สาม ขวดนะคะ แล้วก็จะได้เป็นลิปนะคะ แต่ส่วนที่เกินมาจากที่เขา พี อาร์ มาฝนแบบดีใจมากที่เขาแถมมาให้ ไม่คิดว่าจะได้เลยด้วยซ้ำ ก็จะเป็นตัว Estee Lauder Advanced Night Repair Intense Reset ขนาด ห้า มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ฝนยังไม่ได้ลองใช้นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ต้องบอกกันว่าตัวเนี้ยไม่ได้มี Bifida Ferment Lysate แบบในตัวแม่อันนี้นะคะ ซึ่งทุกคนเราได้เกินโปรมาตัวนึงเราก็ดีใจมากแล้วนะคะ เราจ่ายไปแค่ สี่พันเจ็ดร้อย แต่เนี่ยสิ่งที่เราได้มาก็คือปริมาณก็คือแบบ เนี่ย ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็คือ ห้าสิบ มิลลิลิตร เลยนะทุกคน คุ้มมากๆ ใครไม่ซื้อคือพลาด แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ฝนถามกับทางแอดมินเขาไปบ่อยมากๆนะคะ ว่าเฮ้ยเราต้องซื้ออะไรยังไงถึงจะได้ตามที่เขา พี อาร์ ไว้ เพราะว่าฝนเห็นคนเข้าไปคอมเมนต์ใน Lazada เยอะมากๆว่าทำไมไม่ได้ของตามโปรเลยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ แต่ฝนได้ตามโปรแถมได้เกินมาจากโปรอีกฝนก็เลยรู้สึกว่าโคตรคุ้มเลยนะ เดี๋ยวให้ดูลิปนะคะ ลิปก็จะเป็น packaging แบบ magnet น่ารักมากนะคะ สวย packaging ไม่ไม่ไม่ก้องแกงนะคะ คงทนฝนทำตกทีนึงก็ไม่แตก แล้วก็ข้างในก็สภาพยังดีอยู่ ลิปเป็นออกแนวสีโทน โทนส้มๆ แต่ว่าจะเป็นไม่เป็นสีชัด จะเป็นออกแนว gloss เบาๆนะทุกคน ก็คือดีมาก โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึง Estee Lauder Advanced Night Repair ตัวแม่ของฝนดีกว่า ต้องบอกก่อนว่าฝนใช้ Estee Lauder เอ เอ็น อาร์ มา สาม ปีกว่าแล้วนะทุกคน ขวดที่ไม่ต้องนับเลย เพราะว่าอะไร ฝนชอบที่เขาเหมือนกับเขา drop อายุผิวของเราไว้ไม่ให้แบบแก่ไปมากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนเนื้อผลิตภัณฑ์ ฝนมองว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เขาอะมีความคล้ายๆเดิมนะ ทุกคนดู คล้ายเดิมมากๆ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมฝนว่าสูตรเนี้ยมันดีกว่าสูตรเก่ามากๆ แน่นอนเป็นมันเป็นสูตรใหม่มันก็ย่อมดีกว่าสูตรเก่า แต่ต้องขอบอกก่อนว่าสิ่งที่มันดีกว่าก็คือเราใช้นิดเดียว มันก็สามารถให้ความชุ่มชื้นเราได้มากกว่าสูตรเดิม สูตรเดิมเนี่ยฝนใช้ค่อนข้างเปลืองกว่าที่น่าจะชุ่ม เพราะว่าฝนเป็นคนผิวแห้งนะคะ สูตรเดิมเนี่ยฝนใช้แค่ขวดขวดหนึ่งฝนใช้ได้แค่เดือนหนึ่งเพราะฝนใช้เช้าเย็น แต่อันเนี้ยฝนบีบมาแค่นิดเดียวนะคะ ประมาณสาม สามหยด ก็ทั่วหน้าแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเขาเอ่อเอาไฮยาลูรอนนะคะ สูตรเดิมก็มีไฮยาลูรอนนะ แต่จะบอกว่าสูตรใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนไฮยาลูรอนจากที่อยู่ลำดับท้ายๆขึ้นมาลำดับเกือบต้นๆเลยนะคะทุกคน ฝนก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เขาให้ความสำคัญกับผิวที่ต้องการความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอมนะ แต่ว่าอาจจะมีซิลิโคนนิดๆหน่อยๆนะคะ ฝนชอบมาก เป็นสกินแคร์ที่ใช้แล้วไม่ผิดหวัง วัย สามสิบ บวกหรือ ยี่สิบ ปลายๆเนี่ย ฝนว่าควรใช้ได้แล้ว เพราะว่ามันหยุดอายุผิวจริงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนฝนจะมาพาดูว่าของแท้ลักษณะขวดอะไรยังไงเนี่ย จุดสังเกตเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้ก็แค่มาเห่อนะคะ Estee Lauder X กับทาง Lazada นะ เราซื้อจากอ่าช็อป Official ของเขาเนี่ย Flagship Store เนี่ย เรามั่นใจว่าเราได้ของแท้นะคะ เพราะว่าฝนเห็นหลายๆร้านที่ขายใน Shopee ราคาถูกมาก ขวด ห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ย ขายกันได้ยังไง สองพัน หรือแม้กระทั่งขวด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ขายได้ยังไงแบบ สามพัน นะคะ ซื้อแบบนี้ดีกว่าทุกคนเสี่ยงไม่ต้องเสี่ยงกับการแบบหน้าแหกนะคะ เสียดายตังค์ด้วยหน้าแหกด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ต้องบอกก่อนอีกอย่างหนึ่งฝนไม่รับสปอนเซอร์นะคะ ซื้อด้วยเงินตัวเองล้วนๆ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเราซื้อจากใน Lazada เนี่ยเราคุ้มนะคะ แล้วก็เราได้ของแถมครบเลยเนาะ ก็วันนี้ฝนต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ